คือลือแต่กูหาโจรแม่โจร
ไปไปเลย
หยุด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 ฮะ
ไอ้ตา กูเขามัน กูเขาไปในบ้านมาวังหันแหม
อืม
เขาซากันลืมลืมๆว่าเดี๋ยวนี้มันมีโจร
เอาโจรอยู่ไสล่ะเอื้อย
ทางออกไปหน้าเฮ้าเจ้ากูคืดอยู่นี่ว่าไปหน้าไปจังไหนผัวกูมันให้แต่บ่ไปนำกูจักเถื่อ
อุ้ย
เอาสูเฮ็ดหยังโซเลกันหยัง
โสเลเรื่องโจรกูมาจะนำบ้านเขาซากันแต่วุ่นวุ่น
โจร
เออโจร
อยู่ไส
ทางออกไปหน้านี่ล่ะ
ทางออกไปหน้า
เออโจรเขาว่าโจรผู้ชายสองคน
เจ้าอย่าไปเด้อเจ้าอย่าไปผู้เดียวเด้อ
อุ้ยมาสองคนเลยบ่
เออ มันนี่จอบดัก อันผู้หญิงอันผู้หญิงไปผู้เดียวนั่น
เป็นตาย้านเนาะ
มันสิลากเขาไป
แม่นบ่
อะจึกอะจึก
แม่นบ่อุ้ยคือเป็นตาย้านแท้
ก็จังมันเป็นตาย่านกูจังกูจังไหนกูจังสิหาละ
อุ้ยใหม่ๆเลยแม่นบ่
ไม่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 
ใหม่ๆล่าสุดเลย
เออได้อาทิตย์หนึงแล้วเขาว่ามันมาชูมือ
เจ้าอย่าไปเด้อเจ้าอย่าไปเด้อ
แม่นบ่
เออ มันสิออกมาบายบายเขาว่า
มันมันมาแท้แม่นบ่โจรน่ะ
มาแท้เขาว่าบายบายมันสิออกมา
อุ้ย
มันมาได้อาทิตย์หนึงแล้ว
เออ
อุ๊ยคือเป็นตาย้าน
คันพี่อ้ายบ่ไปนำเจ้าอย่าไปนำเด้อบ่รุ่นเด้อ
ก็จังว่าติล่ะงัวควายกูเดี๋ยวมาหาพวกมันไปเมากูสิเฮ็ดจังได
อืม อุ้ย ว่าแล้วกูก็สิเมื่อก่อนกูย้านคือกันล่ะกูสิเมื่อก่อนเด้อ
เออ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 
เออเออไปก่อนสนะ
ระมัดระวังตัวนี่เด้อ
อุ้ยเอาว่ามีโจรกูสิไปก่อนนะ
จ้ะจะได้มันนี่ตาเฮา
เฮ้ยบ่ทันพออยู่เด้
หึ มันท่านพ่ออยู่บ่
คอยหิวแล้วได้แล้วนี่
หิวแล้ว
ขาดบ่ได้เด้ข่อยนี่
โอ้ยเดี๋ยวค่อยพามีหนาก่อนค่อยได้กินทะแม่งทะแม่งแล้วมื้อนี้
มันก็บ่ธรรมดาก็เที่ยวเรื่อยอยู่ได้ล่ะเส้นนี้คือมีที่ดีแท้มื้อนี้
มันสิได้บ่ เออ บ่มีดอกเดี๋ยวกลับมา
จะได้ข่อยก่อนนะให้ข่อยก่อน
เจ้าก่อนบ่
ข่อยก่อนข่อยก่อน
ได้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 บ่จันได้
เจ้าจังเอาทีหลัง
ได้ได้บ่จันได้
มันต้องให้ผู้ใหญ่ก่อน
เออ
ผู้น้อยมันจังสิบ่ทรมาน
ไป
ไปไป
ดีต้นกล้วยนี่ละมาดีต้นกล้วยนี่ละ
ฮะ
ใส่เขาว่าโจรโจรสองคนมันมาถาปล้นสวาทมันอยู่หมองใดมันจอบอยู่ใส่อืมมันอยู่หมองใดล่ะโจรนี่แหม่ฮะแม่งก็บ่เห็นเขาคือซาคือเลือแต่กูหาโจรนี่แหม่
หยุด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 ฮะ
No. Okay.
เนี่ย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  哎呦我的妈！
โอ้ย
จังสิละจังสิละ
โอ้ย
เอาเอาเอาสิไปทางไหนอีกสิไปทางไหนอีกสิไปทางไหนอีกไปอีกก่อน
ตาคอยเนี่ยตาคอยเนี่ย ตาคอยเนี่ย เปียกเปียกคอยเนี่ย
อีกก่อนอีกก่อนนั่นนั่นนั่นโอ้ยเนาะ
โอ้ย
เดินพ่อโอ้
มันกระโพด
ยโอ้ย
ไปไปก่อน
ใส่ระเบาเบาใส่ระเบาตาคอยแน่เบา
สมใจกูแล้วมือนี่เฮ้ยมือไม่ไม่อีกนะจอนเด้อสิทาเฮ้ย